ก็สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับพบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม สวัสดีครับควาน
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พาโพธิ์ทองมาเดินวันแรกนะครับผม นี่ครับก็ มาอาบน้ำนะครับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็กินหญ้าเสร็จนะครับผมก็ กำลังจะพาเดินเนาะครับผมกำลังจะพาเดิน
ลองดูครับ
ลองดูนะครับผม เราก็จะพาเดินรอบบริเวณนะครับที่กว้างๆก่อนนะครับผมที่โล่งๆก่อนนะครับผม ครับผม
แล้วก็กินที่ครับ
เดี๋ยวให้เขากินน้ำก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับก็เดินต่อนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับควานอาการ
การดีครับผม
ดีเนาะ
นิ่งวิ่งดีครับเหมือนเดิมครับผม
ครับผม ก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับผม
ครับ
ครับใช้ความระมัดระวังไปด้วยเนาะ
ระวังตัวด้วยครับ
ครับผม
การระมัดระวังทุกทีครับ
ก็จะเดินในพื้นที่กว้างๆนะครับโล่งๆนะครับผม ว่าโพธิ์ทองเองก็เพิ่งหายตกมันนะครับ อีกอย่างก็เพิ่งได้เดินวันแรกนะครับผมเพิ่งได้เดินวันแรกนะครับผม เราตามโพธิ์ทองไปเลยนะครับผม วันนี้ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับฝนก็เพิ่ง ปล่อยๆนะครับผมเพิ่งปล่อยๆ อันนี้ก็เพิ่งเอาออกมาเดินนะครับผมเพิ่งเอาออกมาเดินวันแรกเลยนะครับผม หลังจากไม่ได้เดิน5 เดือนกับ24 วันนะครับผม5 เดือนกับ24 วันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับวันพระใหญ่นะครับ เราก็พามาเดินมาชมนะครับบรรยากาศนะครับ ของโพธิ์ทองนะครับว่า เขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม หลังจาก หายตกมันมาแล้วนะครับผม โอ้มีอีกัวน่าด้วยครับ อีกัวน่าครับ อีกัวน่าตัวใหญ่เลยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นน้ำใสๆนะครับที่ไว้ให้ช้างอาบเล่นนะครับผม พ่อควานก็คอยเดินตามนะครับ ห่างๆนะครับไม่ต้องใกล้มากนะครับผม ก็จะเดินรอบนะครับรอบตรงนี้นะครับสักหนึ่งรอบนะครับผม จะเดินให้เขายืดเส้นยืดสายนะครับ โอ้ดูพื้นของโพธิ์ทองนะครับ พื้นของ ขานะครับผมพื้นขานะครับ มีเยอะมากเลยนะครับดูนะครับ โอ้มุมนี้สวยยังเลยว่าควานไหนหันมา action นะครับ เดี๋ยวให้โพธิ์ทอง action ให้ดูนะครับ เอา
พูดสูง บนดีๆบนสูงสูงฮันฮะ
สุดยอดเลยไหนขอเสียงหน่อยลูกขอเสียงหน่อย
ดัง ครับ
นี่ครับผมไป เดินต่อเลยนุบรอ สุดยอดเลยนะครับผม ก็ถือว่าอาการปกตินะครับผม อาการปกติไม่ตึงนะครับคอไม่ตึงแล้วพ่อควาน ไม่ตึงสบายๆแล้วเนาะ เดินเอาขาดีครับพ่อควานบอกว่าเดินเอาขาแล้วนะครับ ตกมันนานจนพื้นขานะครับ ไม่เต็มเลยครับนุ่น อย่างกับช้างใส่ส้นสูงนะครับผม ย้อนหุ่นย่องกับหุ่นนั่น แบะย่องกับหุ่น ก็ไม่ได้เดินมา5 เดือนนะครับผม5 เดือนกับ20 กว่าวันนะครับ ก็เท่ากับ6 เดือนแล้วครับผม แค่ไม่กี่วันก็6 เดือนแล้วนะครับผม ครับผม นี่ครับ ก็ฟังคำสั่งดีเนาะครับผม ปีนี้งาใหญ่มากเลยยังไม่ได้วัดงานะครับปีนี้
ยังไม่ทันวัด
เดี๋ยวจะวัดให้ควานวัดให้ดูนะครับ
พึ่งใหม่ครับ
ครับผมพึ่งใหม่นะครับเดี๋ยวให้ ควานวัดให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เดินลงมาแล้วครับผม นิ่มไหมครับพ่อควานเดินนิ่มไหม
เดินนิ่ม
นิ่มเลยครับ นี่ครับ
ยอดเลย
คอที่คุ้นเคย <laughs> เป็นคอที่คุ้นเคยนะครับสำหรับ คอควานนะครับผมก็ เหมือนรถที่เราขี่ประจำนะครับผมก็จะคุ้นเคยกันนะครับผม นี่ครับผม แวะให้กินหญ้าก่อนครับสักนิดหน่อย
ไงลูกพี่
ก็จะยังเดินไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งหายตกมันนะครับก็เพิ่งได้ยืดเส้นยืดสายนะครับผม การเดินก็ค่อนข้างจะ ยัง เกร็งๆนิดนึงนะครับผม ดูเล็บนะครับดำปีเลยครับ เพราะว่าเจอน้ำมันนะครับผมเล็บเขานะครับ เดี๋ยวควานจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับเล็บ ดำปีเลยนะครับดำนะครับไม่ได้โดนโคลนโดนอะไรนะครับ เพราะว่าเจอน้ำมันนะครับผม น้ำมันของเขานะครับที่ไหลออกมานะครับก็จะโดนเล็บหรือว่าขาหลังนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเราไปรอชมกันอีกนะครับผม ระหว่างทางก็มาเจอ สีโดโจโจ้นะครับโอ้เล่นโคลนเต็มเลยครับ ตกมันนะครับตกมันอยู่นะครับ ดินค่อนข้างเละนะครับผม ครับ ก็ จะดมกลิ่นโพทองนะครับ ว่าโพทองกินหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับผมดมกลิ่นกันอยู่นะครับผม ครับโอ้ดูนะครับ นี่คืออาการที่เขาทำใส่นะครับผม เขาจะทำใส่เรานะครับผมไปไม่รบกวนดีกว่าครับผมไปเลยดีกว่า มาแล้วครับจะถึงหลักที่จะมัดไว้แล้วนะครับผมเราก็จะมัดโพทองไว้เลยนะครับผมเพราะว่า ก็ถึงหลักเขาแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ เป็นช่องว่างนะครับก่อนที่จะถึงหลักของโพทองนะครับผม
กินหลักเลยเนาะ
เดี๋ยวไปกินหญ้าที่หลักนะโพทองนะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม มาถึงที่หลักตัวเองแล้ว อันนี้ก็เป็นกองสับปะรดของโพทองนะครับอยู่ที่หลักนะครับผม
กินสับปะรด โอ้แสดงว่าติดกินหญ้า
ก็ ดูครับไม่ยอมนะครับ <laughs> โลภจริงๆนะครับโพทอง ออกมาเต็มงาเลยนะครับผม
นู่น
นะ
ครับผม
ครับก็ถึงหลักเรียบร้อยครับ ก็ภารกิจผ่านถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรเนาะครับ
ครับผม
ครับแต่ก็ต้องระวังนะครับผมเวลาลงเวลาขึ้นก็ต้อง ครับผมพกอาวุธให้พร้อมนะครับ ครับผม เพราะว่าเขาเพิ่งหายตกมันวันแรกนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ครับผม เพราะว่า ช้างก็เพิ่งเดินวันแรกนะครับผม
ครับผม
ซึ่ง เราก็ เดินแค่2 คนนะครับวันนี้
ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว
ครับผม พ่อควานก็เดินเป็นเพื่อนนะครับ2 คนนะครับผมก็ เพราะว่าโพทองเขาไม่ค่อยชอบคนเยอะนะครับผม
เยอะเลยเสียว
ถ้าคนเยอะมาคือเขาจะบางทีเขาจะไม่ยอมให้ แก้โซ่ด้วยนะครับผม เขาไม่ชอบนะครับนี่ครับ มาก็เขาก็จะคุ้นเคยเสียงพ่อควานด้วยนะครับผมพ่อควานก็เลยเดินได้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าภารกิจจบแล้วนะครับผมวันนี้ ก็ เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วโพทอง นิ่งนะครับ เดินได้แบบ ไม่ต้องกังวลแล้วเนาะพ่อควาน
ครับผม
ครับผมก็ เดี๋ยวจะวัดงาให้ชมนะครับ ให้อะไรเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับผม
เข้าที่ก่อน
ครับผมเดี๋ยวจะวัดงาว่าปีนี้โพธิ์ทองยาวเท่าไหร่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ผมฝากคุณแม่ทุกท่านนะครับแวะให้กำลังใจโพธิ์ทองด้วยนะครับ ช้างเพิ่งหายตกมันเดินวันแรกครับ วันนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามและให้กำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม
ขอบคุณครับเลย
ครับโพธิ์ทอง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวยๆ
บุตรสูงสวัสดีครับ ครับดังๆ
ครับผมพ่อควานสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครัับ
บ ครับผมและพ่อควานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม